ให้อภัยไหมผู้ต้องหาถ้าเขามาขอขมา
ไม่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 เลย
อ๋อครับ
เพราะมีลูกคนนี้คนเดียวที่ช่วยแม่มา
อ๋อ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยอ่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ เช้าวันนี้ครับ แอดมินมาเกาะติด คดีอาชญากรรมนะครับ สภาพ บรรยากาศที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับเช้าวันนี้ดูเงียบเหงา เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณแม่นะครับ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับ หลังจาก ตำรวจแจ้งข่าวดีมาบอกว่าจับผู้ต้องหาได้แล้ว วันนี้มาเกาะติดบรรยากาศ คดีอาชญากรรมครับ เมื่อวานนี้ที่บ้านตาลวก เป็นคดีสะเทือนขวัญของชาวจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกคุณแม่หน่อยครับ หลังจากทราบข่าวว่า จับผู้ต้องหาได้แล้วมีความรู้สึกอย่างไร บรรยากาศหน้าบ้าน เปิดไฟไว้ทั้งคืนเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่ คุณแม่ได้รับข่าวดีจากตำรวจได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ตำรวจเขาแจ้งมาว่าไงบ้างครับ
ว่า จับผู้ต้องหาได้แล้ว
จับได้ที่ไหนครับแม่
พัทยาค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่มีความรู้สึกยังไงครับ
ดีใจมากที่จับได้
อ๋อ แล้วคุณแม่ประสงค์จะให้ตำรวจทำยังไงต่อไป
จะให้เขามาทำแผนให้แล้วจะ
อ๋อ
ไม่เอาอโหสิกรรมให้เลย
อ๋อ
จ้ะ
ครับ ลูกคุณแม่มีกี่คนครับทั้งหมด
3 คนค่ะ
แล้วคนเสียชีวิตนี้เป็น
คนแรกค่ะคนโตใช่คนโตเลย
คนโตเลยใช่ไหม อ๋อ ลูกสาวนี้คบกับ ฝรั่งคนนี้นานหรือยังครับ
แต่มาบ้านประมาณอาทิตย์กว่าแต่อยู่ที่อื่นหนูไม่รู้
อ๋อ
จ้ะ
คบกันมาแค่ 7-8 วันอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็ได้ยินข่าวเลย
ได้ยินข่าวเลย
แล้วกลิ่นฉุนแรงขนาดนี้คุณแม่ไม่มีกลิ่นนะบ้านอยู่ใกล้กัน
คนข้างๆเขามีกลิ่นแต่หนูไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อไม่ทราบเลยนะ
ไม่ทราบเลย
อ๋อครับ
กลางวันยังเดินไปกวาดบ้านให้เขายังเลยดูดีๆเลยเข้าไปคนเดียวด้วย
อ๋อ เออ ครับ
จ้ะ
แล้วคุณแม่จะประกอบฌาปนกิจวันไหนครับ
ถ้าศพมาวันนี้ก็ทำวันนี้ไปเลยค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ยังไม่รู้ว่าเผาวันไหน
อ๋อ
ยังไม่หาวันค่ะ
อ๋อครับผม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แม่ครับธีรพงศ์หรือน้องเจเจนี่มีนิสัยยังไงครับแม่
อารมณ์ร้อนค่ะ
อ๋ออารมณ์ร้อน
ใช่
อารมณ์ร้อนแล้วก็
อารมณ์ร้อนฉุนเฉียว
ฉุนเฉียว สรุปแล้ว แม่จะให้อภัยไหมผู้ต้องหาถ้าเขามาขอขมา
ไม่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 เลย
อ๋อครับ
เพราะมีลูกคนนี้คนเดียวที่ช่วยแม่มา
อ๋อ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยอ่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ